เอาข่าวดีก่อน
เอาข่าวดี
มีปากเป็ดทอด
ปากเป็ดทอดที่พ่อชอบปากเป็ด
อันนี้ข่าวดีเด้อมีปากเป็ดทอดเด้อ
นี่กำลังทอดอยู่นะคะโดยช่างสำราญ ข่าวร้ายล่ะคะ
ข่าวร้ายคือต้มเป็ดเมื่อคืนนี้เทให้หมากินแล้วครับ
เว้ย
เฮ้ย คน
โอ้ย
ผมตื่นเช้าขึ้นมาหม้อหายไปไหนวะ
โอ้ย ถ้าพ่อพอมาเปิดหาเบิ้งบ่เห็นหรอแม่
ฝนไม่ตกเลยนะพี่ลินเนาะ
ทำเราก็ทำให้เขา
เราก็ทำเองเลย
ทำเอง
นี่ผลเทียมของพี่ลินนะคะทำไมต้องราดใบอะราดดอกอะ
เพราะว่าบางที่ฝุ่นที่เขาก็ ก็คือล้างให้เขาสักหน่อยนึง
นี่แล้วก็ถ้าลอดเข้าไปข้างใต้ก็จะเห็นนะคะว่าพี่สำรินเขาจัดสวนแนวดิ่งนะคะ
ก็ไม่รู้เห็น
<laughs> ใช่ไหมเขาเรียกแนวดิ่งมั้ง
ไม่ครับอันนี้มันเป็นในนั้นกำแพง
แนวตั้งแนวตั้ง
แนวตั้ง
เออแนวตั้งกับแนวดิ่งต่างกันยังไง
ก็ใกล้เคียง ยังสูงอยู่
นี่นะคะก็จะเป็น ขอบ ที่ซุ้มสงกรานต์นะคะให้ดูว่าอ๋อมันมีอยู่2ชิ้นเนาะพี่ลินเนาะ ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็จะได้หลายซุ้มนะ พี่กำภูต้องเอามาอีกสัก 4-5 ซุ้มเดี๋ยวพี่ลินก็จัดให้ ท่าน ลูกค้าหิวอะแม่ หิวเปล่า
อุ่นอาหารเรียบร้อยแล้ว แต่เพิ่งหุงข้าว
ไม่ <laughs> พี่สำลินลืมหุงข้าวแม่ ยังไม่หิวนะ <laughs> เป็นไงเมื่อคืนหลับสบาย
รับสบาย
<laughs> นอนกี่โมงคะ 2 ทุ่มได้ไหม
จ้ะ
โอ้ยนอนเร็วแม่นอนเร็วดีแล้วมันจะได้สดชื่นเผื่อเรากลางดึกเราตื่นไม่นอนนะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก วุ่นวายกันแต่เช้าเลย
เดี๋ยวพ่อใหญ่แหวงต้องมาถามหา
ถามหาอะไร
ต้มเป็ด
<laughs> ต้มเป็ดเมื่อคืน ยังไม่ได้กินเลยนะเพราะว่ากะกินตอนเช้า
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
หมายถึงกินแล้ว
ไปทางโน้นครับทางโน้นครับ
อ๋อ
ทางโน้นครับ
พี่สำราญได้กินแล้วอันไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> จริงเหรอ
ให้หมาหมดแล้วครับ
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 ให้หมาหมดแล้ว แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าพ่อตาบรรจง
ไอเรา
อย่าพูดไปอย่าพูดไป
อย่าพูดไปได้ยังไงล่ะเดี๋ยว
อุตส่าห์มาปิดไฟ
หมายถึงมาอุดเมื่อเช้า
ไม่เมื่อคืน มาปิดไฟเอาไว้ แล้วก็ กะว่าพรุ่งนี้เช้าจะกิน ตื่นเช้าขึ้นมาหม้อหายครับ สำราญบอกไอ้หมีกับไอ้หมอมรับประทานนะครับ
มันเป็นยังไงพี่ลานทิ้งทำไมล่ะ
ไม่ได้
ลาบเป็ดเรายังอุ่นกินเลยนะ
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งครับ
เอ้า
เห็นหมีมอมไม่มีอะไรกินครับ
แม่ เอาไงดีกับลูกเขยแม่เนี่ย แล้วพ่อตามานี่จะเอายังไงล่ะพ่อตาแบบสับทั้งคืนเลยนะ นี่ก็เตรียมหมักปากเป็ด โอ้โห อ๋อไม่บ่นหรอกถ้ามีปากเป็ดปลอบใจอ่ะ เพราะว่าพ่อเขาชอบมากปากเป็ดเนี่ย โอ้นี่สูตรหมักที่สำราญนะคะใส่ น้ำมันหอยนะ ซอสปรุงรส
แม่บอกมาก่อน ที่มันมีเมล็ดหรือเปล่าวะเมื่อคืน ไง
ทำตัวเหมือนมีความผิดยังไงไม่รู้นะ
ใช่ใช่ใช่จากประหารชีวิตก็จะเหลือจำคุกตลอดชีวิตในงานนี้
เดี๋ยวพ่อจะมามีกลัวด้วย ยังไงคะคุณคะเดี๋ยวมันเข้าหม้อเข้าชาม
ไม่เข้าหรอก
ปัดเบาๆเบาๆ เดี๋ยวเข่าหม้อเป็ดเล่า ลูกค้าเหมือนจะหิวข้าวแต่เช้านะ
เอาพิเศษหรือธรรมดาครับแม่
พ่อค้าไงลูกค้าหิวแล้วอย่าถามเยอะ เดี๋ยวรอผักสักครู่รอผักสักครู่นะแม่นะ
เนี่ยแม่ไปนั่งแม่ไปนั่ง ไปนั่งไปนั่ง
อยากได้ watercress เราก็เดินแค่ มาหน้าบ้านนี้นะคะเราก็เจอ watercress แล้วนะคะ ตรงนี้ก็งามยังไม่ได้ตัดนี่แหละ โอ้ยรดน้ำใหม่ๆสดชื่นสดชื่น เก็บแค่นี้แล้วก็ใบแมงลักเนี่ยกินกับขนมจีนดีไม่เปียก เราไปเอาใบแมงลักท้ายสวนนะคะ กินกับขนมจีนแล้วจะได้ท้องไม่เสียเขาบอกอย่างนั้นนะโบราณเขาว่า นี่ watercress งามงาม watercress มายังมายัง เดี๋ยวให้ปากเป็ดสุกก่อนค่อยมา อันนี้อ๋อ ของอาหารที่เหลือเมื่อคืน พี่กำภูก็อุ่นไว้หมดแล้วกินได้เลยโอ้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  ชอบจริงนะแม่นะ watercress นี่ชอบจริงนะ
มันชอบอยู่เลย
เดี๋ยวหนูจะเก็บล้างแล้วก็ใส่ถุง ใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้แม่จะกินข้าวเมื่อไหร่แม่ก็ออก มากินเสร็จแล้วแม่ก็มัดปากถุงใส่ไว้เหมือนเดิม มันอยู่เป็นอาทิตย์ล่ะ
ใส่ตู้เย็นไม่ให้มันกรอบอยู่
ใช่ค่ะมันจะเย็นเจี๊ยบเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวใส่ถุงมัดปากก็ใส่ตู้เย็น กรอบ ซดน้ำเลยจ้าคุณยาย นี่ค่ะขนมจีนน้ำยาน้ำปลาร้านี่มันอร่อยจริงนะ อร่อยนัว มุมกาแฟใหม่ของพี่สำรินเขา ได้ร่มจากต้นปีบนะคะ
ครับผมกินกล้วยตากนะพี่กระทรวงนุ่มอร่อยไหม
ให้พี่กระทรวง
ฟันไม่ค่อยดี อันนี้นุ่มนุ่มนุ่ม ขอบคุณครับ
โอ้นุ่มไหม
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มเนาะ
ครับ
โอ้นี่ค่ะกล้วยตากของเรา ลูกค้าเข้าร้าน
เอาลูกค้าเข้าร้านอีกแล้ว ไปรับแขกกันนะครับผม
พ่อมาแล้วเหรอ พ่อ มีข่าวดีบวกข่าวร้าย
ว่าไง
เอาข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน
จะเอาข่าวไหนก่อน
เอาข่าวดีก่อน
เอาข่าวดี
มีปากเป็ดทอด
ปากเป็ดทอดที่พ่อชอบปากเป็ด
อันนี้ข่าวดีเด้อมีปากเป็ดทอดเด้อ
นี่กำลังทอดอยู่นะคะโดยช่างสำราญ ข่าวร้ายล่ะคะ
ข่าวร้ายคือต้มเป็ดเมื่อคืนนี้เทให้หมากินแล้วครับ
เว้ย
เฮ้ย คน
โอ้ย
ผมตื่นเช้าขึ้นมาหม้อ้หายไปไหนวะ
โอ ย ถ้าพ่อมาเปิดหาเบิ่งบ่เห็นละแม่
โอ้ยเทให้หมากิน
เพิ่นว่ากำลังอุ่นว่าซั่นเบิ่งหั่นน่ะถามเมื่อกี้นี่ โอ้
มีบอกกำลังอุ่นด้วย
พ่อห่วยอย่างแรง react แรงมากคือตกใจอ่ะเราก็ตกใจนะพ่อทุกคนตกใจหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเห็นพ่อตั้งใจทำไง
อุตส่าห์นั่งแทะกันไอ้นั่งหั่น่
ปะโธ มันบ่แม่นน้อยๆเด้น่ะเนื้ออยู่หั่นน่ะติดดูกอะ
ถาม
ก็
ทำไม
ไปมันกินหยังกระดอกเรียหมานั่นน่ะโอ้ ฟังแต่ว่าหมาเนี่ยเพียง
จะทำโทษยังไงดีพ่อเขาก็บอกเขามีเหตุผลนะปลอบใจพ่อด้วยปากเป็ดทอดนะคะ
<laughs> โอ้
ยิ้มออกแล้ว
ย
แม่แท้ได้นะปากเป็ด ไม่ทันได้บอกเลยยายแท้อุ้ยถ้าชอบอย่างนี้เดี๋ยวคราวหน้าหนูซื้อมาอีก หนูก็เอ๊ะเห็นพ่อชอบกินปากเป็ดเนาะ
มันแพงไหม
ไม่แพงนะพ่อ
ทำไมเขาขายอย่างร้านเขาทำไมแพงจัง
ถุงนี้ก็น่าจะไม่เกิน100ละมั้งหนูก็ไม่ได้ดูราคา
เห็นติดดูเมื่อคืนก็ 200 กว่าบาท
อันไหน
มัน15 ถุงก็200 กว่าบาท
เอา200หรอ
200 กว่า
ปากเป็ดอย่างเดียวนะ
ครับ
แพงพ่องั้น <laughs> แพงอยู่สมควรที่เขาจะขายแพงอยู่งั้นน่ะในร้านอาหารเนาะ
อืม
ร้านอาหาร จานหนึ่งได้แค่สองหัว เขาผ่าชิ้นเล็กๆๆๆ
อ๋อ แล้วขาย90 60
ครับ
อ๋อ หนูไม่ได้ดูราคาหนูก็หยิบหยิบหยิบใส่ถุงแล้วก็จ่ายเงินมาเลยรีบไง
อ้าว
หาไผ่บ้านเนี่ย
เขากินข้าวนี่เด้ เขากินข้าวหง
กินกับข้าว
ก็หง
กับอะไรกับหง
หงหมดแล้ว
พ่อกิน
เขากินกับหงเนี่ยอันเนี้ยถ้าพ่อมันแพง เขากินคือไปหงนึงก็แจะยุงสิแล้วแจะ
มัน แทะทั้งคืน
แจะทั้งคืนดูเก่าล่ะ
ด้วย
ยำบ่ได้มันยำได้ก็ยำปลายำดูเอา
คือ มันจะแพงเท่าไหร่เพราะว่าดูแกะดูเก่านะ
มันก็เนี่ยลายอยู่เนี่ยลายอยู่
เข้มพอดีป่ะพ่อ
หืม
เข้มพอดีป่ะ
พอดี
ฝีมือลูกเคยมักอร่อย
มันยำกินได้หมดเลย
กระดูกปากมันเนาะ
ขั้นได้อันนั้นกงนึงเนี่ยยำแก๊บแก๊บสั่นแต่ว่าบ่เต้า
เอาก็ไปซื้อแม่
มันบ่นั่นเป็นมัน
แม่อนุมัติแล้วเนี่ยแม่บอกไปซื้อแม่
บ่ไปใส่มาใส่เอา
มันต้องผ่าไหมพี่ลานอุ้ยเราไม่ผ่าก่อนเนาะ ถ้าเราสับก่อน
แม่ผาเขารีบมาแล้วนี่
สับครึ่งอ่ะพ่อ
บ่ได้
อ๋อต้องทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
ทำอย่างนี้
โอ้มันต้องสองมือนะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวขอชิมฝีมือการหมักของพี่ลานว่าจะเปิดร้านอาหารได้ไหมเนาะ สำหรับอาหารป่า แจ้งเกิดแน่นอน เปิดเลยพี่ลาน อีกหม้อหนึ่งนะคะช่างสำราญตัวเปียกหมดละ โดนน้ำมันพรม เป็นคนหนังเหนียวนะเนี่ย ใส่เสื้อหนังทอดปากเป็ด ไม่เจ็บไม่ปวดเนี่ยกินข้าวเลยบ่ตา
เขาเนาะ
กินกับ
มันเขาแล้วก็สิได้
อันนี้ลาบเป็ดมันบ่
มันลาบเป็ด
โอ้ลาบเป็ดเหลือแต่เมื่อคืนนะคะ เสียดายเมื่อคืนไม่ได้ทอดเนาะ เมื่อคืนทอดนี่ก็โหแทะทั้งคืนนะ
มีปากเป็ด มีดูกมี ตีนมีขาโอ้ยมีหมดเด้เนี่ยเฮ็ดไว้อย่างดีซะแหม
ในหม้อนะ เห็นแล้วหนูเป็นคนเห็นพ่อหยิบใส่อยู่สงสารเลยอ่ะ คุณสำราญเนี่ย
ซื้ออีกว่าวันนี้ไม่ขั้นได้ไป
แม่อยากกินอะไรคะ
บอกตะเวนไปซื้อมาทำกินหน่อย
ข้าวตะแหวงกินเท่านี้นะคะ
มันเสีย อย่างเดียวแต่มันสูจะได้
ใส่มะนาวเยอะ ปลาเป็ดต้องไม่เปรี้ยวใช่ไหมพ่อ นี่ต้นของเราหรือเปล่าพี่ลิน
ใช่ครับ
โอ้ย ทำไมมีกินตลอดเลยถ้าไม่ใช่เนี่ย
เอาพี่หนุ่มเนี่ย
โอ้ย ลูกมัน
ลูกกระจ้อย
มันแรงอะเนาะ
ใช่ครับมันน่าจะ แตกปลายมันแหละ
กินกับข้าวเหนียวมูนเหรออยากกินนะ
ใช่
อยากได้อะฮะ
ข้าวเหนียวมูน
จัดให้ค่ะเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมูนสักครึ่งโลพอไหม
โอ้ได้ครับ
เนาะครึ่งโลพอ
กินมากเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวอ้วนโอ้ย อันนี้เป็นขนุนบ้านพี่นุนะคะขนุนบ้านเรายังต้องรออยู่นะ
โอ้ยของเรามีอยู่ล้วงไปเลย
เอ้า เอาที่เสียบ ไม้อะไรนั่นน่ะ
วันนั้นยู่ๆมันก็
มันร่วงเหรอมันคงแรงเหรอเนาะ
ใช่ แต่ห้องพี่หนูกินอร่อย
อร่อยใช่ไหม
มันแบบ เนื้อมันช่ำ
ถุงพลาสติกถูนะคะ
คือเอายางมันออก ได้นิดๆหน่อย
แบบบ้านๆเราเลยนะ
ได้
ขอชิม
อร่อยครับ
บอกว่าอร่อยว่างั้นนะ ยังไม่หวานมากนะ มันคือมันเพิ่งออกมาจากต้นใช่ไหม
เฮ้ยผมว่ามันนะรู้ไปปลายมันนะ
แต่อร่อย
รู้ของมันใหญ่ๆอ่ะ
หอมอร่อย เดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวมูนมาให้พี่
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกใจจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝ น อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน